สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ บ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินค่ะ จะพาทุกคนมาพบกับบ้านนะคะ ซึ่งเป็นบ้านในโครงการค่ะ หลังนี้ค่ะอยู่ในซอย แปดสิบแปด นะคะ ในหัวหินค่ะ ใกล้กับใจกลางเมืองหัวหินเลยนะคะ เราเดินทางประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะสำหรับบ้านนะคะ เขาเป็นบ้านหลังใหญ่ๆเลยค่ะ มีพื้นที่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยแปดสิบ ตารางเมตร แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เขามีด้วยกันถึง หก ห้องนอนนะคะ ห้า ห้องน้ำเลยค่ะ สำหรับประตูทางเข้านะคะสำหรับด้านนี้ค่ะก็จะเป็นทางเข้าสำหรับรถนะคะ ซึ่งรองรับการจอดรถได้สองคันค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งประตูเล็กนะคะ เขาดีไซน์ตกแต่งนะคะ เป็นสไตล์ไทยค่ะ สำหรับบ้านนะคะ หลังนี้ค่ะ เขาเป็นบ้านมือสองนะคะ อายุบ้านเนี่ย สิบสอง ปีนะคะ แต่ว่าเจ้าของบ้านดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วเขาก็สร้างบ้านนะคะ เต็มพื้นที่เลยนะคะสำหรับฟังก์ชันแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะ เขาปูกระเบื้องไว้ให้แล้วค่ะ มีหลังคาคลุมไว้ให้นะคะ บริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เขาปูด้วยหญ้าเทียมค่ะ หลังนี้เขาให้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยนะคะ เท่าที่เห็นค่ะ ยกเว้นงานศิลปะบางชิ้นนะคะ ที่เจ้าของบ้านเขานำกลับไปค่ะ ตรงนี้ก็ตั้งเป็นโต๊ะนั่งเล่นนะคะ ได้อย่างกว้างๆเลยค่ะ เมื่อเข้ามานะคะ บริเวณตรงนี้ค่ะ เขาจะเป็น terrace นะคะ นั่งเล่นบริเวณสระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำมีขนาด สี่คูณสิบสอง เมตรนะคะ เป็นระบบ Overflow ค่ะ เป็นสระเกลือนะคะ ผนังกำแพงเขาก็ดีไซน์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ด้านนู้นนะคะ เป็นห้องปั๊มสำหรับสระว่ายน้ำนะคะ โซนข้างๆสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้เขามีหลังคาคลุมไว้ให้นะคะ ตั้งเป็นชุดรับแขกบริเวณภายนอกนะคะ นั่งรับประทานอาหารบริเวณนี้ได้เลยค่ะ มีพัดลมเพดานไว้ให้นะคะสำหรับบ้านนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นแบบห้องเกส แล้วก็ห้องแบบเป็นโซนหลักของตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลไปพาไปชมบริเวณโซนหลังบ้านกันก่อนเลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เราสามารถตั้งเป็นโต๊ะทานข้าวได้อีกหนึ่งจุดนะคะ เขามีชิงช้าไว้ให้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ โซนนี้ก็ยังนั่งได้นะคะ บริเวณหลังบ้านตรงนี้ค่ะ เขาทำเป็นครัวไทยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เขาปูกระเบื้องไว้ให้นะคะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวค่ะ เป็นครัวไทย มีพัดลมติดไว้ให้ค่ะ อุปกรณ์ครัวเขาให้ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นชั้นวางต่างๆค่ะ ด้านนี้ก็ สำหรับแม่บ้านนะคะ จัดเต็มได้เลยค่ะ มีทั้งเตาแก๊สนะคะ เตาอบนะคะ แล้วก็มีซิงค์สำหรับล้างจาน โซนหลังบ้านตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนซักล้างนะคะ บริเวณนี้ตากผ้าได้ค่ะ ก็มีมุมด้านนู้นสามารถจัดสวนได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านโซนหลักกันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เขามีมุ้งลวดไว้ให้นะคะ เป็นมุ้งจีบค่ะ เปิดได้กว้างๆเลย เมื่อเข้ามานะคะ บริเวณตรงนี้ค่ะ จะเป็นโซนสำหรับ living นะคะ ตั้งโซฟาขนาดใหญ่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เขาตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ มีภาพฝาผนังต่างๆค่ะ โซนนี้ก็ตั้งทีวีได้นะคะ สามารถวางทีวีขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้เขาจะมีประตูนะคะ ที่เราเชื่อมต่อไปยังบริเวณโซนทานข้าวด้านนอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ โซนนั่งเล่นตรงนี้ค่ะ ประตูตรงนี้เชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ เห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยค่ะ ถัดไปนะคะ ด้านนี้ค่ะ เขาจะเป็นโซนครัวนะคะ ซึ่งจะมีครัวยุโรปไว้ให้ค่ะ ด้านบนเนี่ยเป็น top หินแกรนิตนะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์สำหรับล้างจานนะคะ เตาแก๊ส ฮูดดูดควันนะคะ มีลิ้นชักสำหรับใส่อุปกรณ์ใส่ของนะคะ เตาอบนะคะ ก็เตรียมไว้ให้แล้วค่ะ แล้วก็มี ตู้เย็นไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมโซนห้องนอนกันเลยค่ะ เปิ้ลพามาชมห้องนอนแรกกันก่อนเลยนะคะ ในโซนตัวบ้านหลักเนี่ยเขามีถึงสามห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรกที่เปิ้ลพามาชมเนี่ยเป็นห้องนอนสำหรับแขกนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเขาวางเตียงสำหรับห้าฟุตไว้ มี เก้าอี้นะคะ นั่งยังมีพื้นที่เหลือๆข้างๆนะคะ เขามีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ มีหกบานเลยค่ะ แล้วก็ด้านบนสามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ บิวให้เต็มผนังเลยค่ะ ถัดไปนะคะ เปิ้ลพาไปชมห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนสำหรับเด็กๆนะคะ วางเตียงสามฟุตครึ่งได้ถึงสองเตียงนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ด้านข้าง แล้วก็มีช่องแสงไว้ให้นะคะ ห้องนอนเขาก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้เช่นเดียวกันเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ บิวให้จนถึงฝ้าเพดานเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เป็นห้องน้ำรวมค่ะสำหรับผู้ที่ใช้งานห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สองนะคะ หรือว่าสำหรับแขกนะคะ ห้องน้ำเขาก็มีอุปกรณ์ให้ครบเลยค่ะ มีตัว shower rain shower นะคะ แล้วก็กั้นด้วยกระจก temper นะคะ โซนเปียกโซนแห้ง มีโถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็อ่างสำหรับล้างหน้าด้านล่างก็เก็บของเก็บอุปกรณ์ได้ด้วยค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนกว้างๆเลยค่ะ ตรงนี้วางเตียง King Size ได้เลยนะคะ ปลายเตียงตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ เขาปูกระเบื้องเป็นลายไม้นะคะ ก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นค่ะ ด้านบนนะคะ เขามีพัดลมเพดานนะคะ ติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขามีประตูที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำค่ะ บริเวณข้างเตียงนะคะ สามารถวางโซฟาได้เลยนะคะ มีพื้นที่กว้างๆเลยค่ะ แล้วก็เขามี built-in ตู้เสื้อผ้าให้เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็บิวจนถึงฝ้าเพดานทุกห้องเลยค่ะ แล้วก็สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขามีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งห้องน้ำกว้างมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะมีอ่างล้างหน้าแบบ His and Her นะคะ เป็นอ่างขนาดใหญ่เลยค่ะ สามารถเก็บของเก็บอุปกรณ์ด้านล่างเนี่ยได้เยอะเลยนะคะ สามารถใช้งานได้พร้อมกันด้วย แล้วก็โซนด้านนี้ค่ะ จะเป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ มีโต๊ะสำหรับวางของวางอุปกรณ์ด้วยค่ะ ถัดไปด้านนี้จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ เขากั้นด้วยกระจก temper ตรงนี้ค่ะ กันโซนเปียกโซนแห้งนะคะ แล้วก็ลดลงมาหนึ่ง step มีตัว hand shower rain shower ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขามีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นไว้ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมอีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซนสำหรับรับแขกค่ะ ซึ่งเขาแยกกันเลยนะคะ เขามีห้องโถงแล้วก็ห้องรับแขกเลยค่ะ เมื่อเข้ามาโซนนี้นะคะ จริงๆตรงนี้เราจะวางเป็นโซฟานะคะ เป็นห้องรวมใช้งานร่วมกันได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาวางเตียงนะคะ ก็สามารถรองรับนะคะ ผู้ที่มาพักได้เยอะเพิ่มขึ้นเลยค่ะ แล้วก็เขามีห้องนอนอีกสองห้องนะคะ ในอาคารนี้ค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมห้องแรกกันก่อนเลยค่ะ เป็นห้องนอนสำหรับแขกนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ เขาวางเตียงสองชั้นไว้ให้นะคะ เป็นเตียงสามฟุตครึ่งนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าก็ built-in เช่นเดียวกันเลยค่ะ บิวจนถึงฝ้าเพดานนะคะ มีแอร์ติดตั้งไว้ให้ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เราจะเอาไว้สำหรับเป็นผู้สูงอายุก็ได้ค่ะ เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ รองรับวีลแชร์เนี่ยค่ะ สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็มีอ่างสำหรับล้างหน้าตรงนี้นะคะ ด้านนี้เขาวางเป็นชั้นวางของได้เลยนะคะ มีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะในห้องน้ำ ด้านนี้ก็จะเป็น shower สำหรับอาบน้ำนะคะ กั้นโซนเปียกโซนแห้งด้วยเป็นบล็อกแก้วนะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็นโถสุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ในอาคารนี้นะคะ เขามีครัวด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นครัวเล็กๆค่ะ ก็มีซิงค์สำหรับล้างจานเตรียมไว้ให้นะคะ มีเตาไฟฟ้าแล้วก็ฮูดดูดควันไว้ให้ค่ะ ด้านล่างก็สามารถเก็บอุปกรณ์ สามารถแบบตั้งชงชาชงกาแฟตรงบริเวณนี้ได้เลยค่ะ มีตู้เย็นไว้ให้ด้วยนะคะ ในอาคารนี้ก็จะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งแยกกันนะคะ ห้องนอนนี้ค่ะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ด้านนี้ค่ะ วางเตียงกว้างๆเลยนะคะ มีพื้นที่เหลือๆค่ะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเตรียมไว้ให้ค่ะ สำหรับห้องนอนนี้เขาก็มีห้องน้ำส่วนตัวเช่นเดียวกันเลยค่ะ ห้องน้ำนี้ก็มีเป็นโถสุขภัณฑ์นะคะเป็นมีอุปกรณ์ให้ครบเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ แล้วก็ห้องนอนนี้นะคะ เขามีประตูที่เชื่อมต่อไปยังสระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ เห็นวิวสระว่ายน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นอีกอาคารหนึ่งเลยค่ะ ก็แยกกันนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะ เป็นห้องนอนรับแขกนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเขาวางเตียงนะคะ เป็นเตียงห้าฟุตนะคะ ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ แล้วก็ปลายเตียงตรงนี้ก็วางเป็นตู้เสื้อผ้าไว้ให้นะคะ มีทีวีไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ห้องนอนแขกตรงนี้ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ ห้องน้ำก็มีอุปกรณ์ครบเลยค่ะ โถสุขภัณฑ์นะคะ อ่างสำหรับล้างหน้า แล้วก็โซนนี้ก็เป็นโซนอาบน้ำนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะรองรับครอบครัวใหญ่นะคะ ซึ่งอยู่อาศัยกันเยอะๆเนี่ยค่ะได้อย่างสบายๆเลยค่ะ แล้วก็ทำเลนะคะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะเข้าไปในตัวเมืองเนี่ยประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่ทีมงานฝ่ายขาย ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้นะคะ เพื่อขอนัดชมบ้านขอดู location ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เปิ้ลแล้วก็ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ พบกับบ้านสวยๆนะคะ ในทำเลหัวหินปรานบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้เปิ้ลต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ